พ่อจ๋าแม่จ๋าสะพานลอยรถไฟที่สะพานหินนะ เก่าจริงแต่มาดูท่าทางแล้วน่าจะเก่าจริงจ้ะเพราะว่า อันนี้ยายพินมารถไฟนะ รถไฟสถานีคืออะไรนะต้นทางเชียงใหม่เหรอ เชียงใหม่กับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ยายพินจะกลับลพบุรีนะมาเที่ยวจังหวัด แพร่พอดีรถมันเสีย รถไฟปลอดภัยฝ่าขอบคุณทุกท่านที่ให้ บริการอันนี้ยายพินมาเดินเล่นนะเพราะว่ารถมันเสียจ้ะต้องรอรถหัวจักรมาเปลี่ยนขบวนนะ มาเปลี่ยนหัวจักรอะจ้ะ ยายพินก็เลยพามาถ่ายให้ดูว่ามันมีจริงนะเนี่ยสะพาน ลอยที่ขึ้นมาจากไอเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาห้าม เขาปิดการใช้แล้วจ้ะมันชำรุดจ้ะ ขึ้นไปไม่ได้นะถ้าขึ้นไปเท่ากับดื้อรั้นเลยนะ มันสวยงามถ้าเป็นสมัยก่อนมันคงจะสวยงามมากอะจ้ะ เนี่ยเห็นไหมทำจากไม้อย่างดีเลยนะยายพินเอามาให้ดูนะ
โอ้โหรถไฟยังพังอยู่เลยเนี่ยโอ้ดูยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย
เห็นไหมสวยงามมากเลยไหมล่ะ เพื่อนๆลองนึกดูนะเนี่ย ถ้าเราได้ขึ้นสะพานลอยที่เป็นสะพานไม้มันไม่มีแต่สมัยนี้นะสะพานลอยมันคงมีตั้งแต่มาสมัยโบราณโบราณเลยนะ ดูจากความเก่าแล้วเนี่ย อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะจ๊ะ เอามาเป็น อันนี้ตะกร้าเข่งไอ้ตะกร้าของใส่ของแม่ค้าพ่อค้าบนรถไฟอ่ะ ถามว่าอาหารบนรถไฟอร่อยไหมก็ รสชาติก็พอได้นะจ๊ะไม่แย่ๆนะจ๊ะ อร่อยอยู่จ้ะ เห็นไหมสวยงามมากอันนี้ยายพินก็คือรอ หัวรถจักรมาเปลี่ยนเสียงรถมาแล้ว นี่จ้ะ อันนี้ยายพินเสียอยู่สะพานหินนะ สะพานหินจังหวัดพิจิตรจ้ะ ฮัลโหลหลานอยู่ไหนขบวน8เนี่ย หลานชายยายพินอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงโน้น เคยเห็นครั้งแรกจ้ะเคยเห็นครั้งแรก ข้าวเหนียวไก่ก็ขายกันข้าวเหนียวไก่ก็ข้าวเหนียวไก่ลอตเตอรี่เจ้าลอตเตอรี่ มันมีอะไรดีๆเยอะนะจ๊ะการขึ้นรถไฟนะพ่อจ๋าแม่จ๋า น่ารักมากป่ะ ผู้โดยสาร
ที่จับเวลาที่3เป็นเวอร์1เที่ยวแรกอยู่ที่102รถโดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ผู้โดยสารลง ครับล่าสุดเราอยู่ข้างล่างนะครับขึ้นจากรถ นะครับทางสถานีจะปล่อยรถเร็วแล้วนะครับ104ทางสถานีจะปล่อยรถเร็วขบวนที่102ออกจากสถานีสะพานหินนะครับ
จ้ะไปรีบขึ้นแล้วครับประกาศเรียกผู้โดยสารขึ้นแล้ว หลังจากที่รถเสียมานานแล้วปะ รีบขึ้นรีบขึ้น สวยงามสวยงาม <laughs> เดี๋ยวเจอพ่อค้าข้าวเหนียว อันนี้เห็นไหม หลังจากที่เรานั่งมานานแล้วปะ ที่เมื่อกี้ ขบวน8หรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ไงของเราหลานเราไปไหนเนี่ย เฮ้ย หลานเราไปไหน หลานหาย หลานหายหลานหาย หลานลงข้างล่างหรือเปล่า อ๋อเจอแล้วเจอหลานแล้ว <laughs> ไปไปไปอันนี้รถเริ่มออกจากสถานีแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้พ่อค้าไก่เมื่อกี้น่ารักมากที่เจออยู่อะ20 บาทอร่อยนะยายพินลองแล้วจ้ะ20 บาทรสชาติใช้ได้มีข้าวเหนียว2 ห่อเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าโกหกไว้ตรงไหนละเมื่อกี้จะกินอยู่ ข้าวเหนียว2 ห่อไก่1 ปีกจ้ะ มาเจอน้องชายเขาได้นะ20 บาท ข้าวเหนียว2 ห่อไก่1 ปีก20 บาทกินไหมลูกอร่อยนะ ไม่กิน
ดูนะโอ้โหเขามัดเขาใส่ไว้อย่างดีเลย
ฮะ นั่นแหละแน่นะ
ไม่ได้โทรศัพท์ไปถ่าย
บ๊ายบายจ้ะจ้ะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปเลย
ไม่เป็นไรเอาไว้ให้เราอย่างดีเลย
เห็นแล้ว
อันนี้หลานชายยายพินนะที่มาด้วยกันตื่นเต้นไหมครับรถไฟเสียรู้สึกมีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
โอ้ไม่ไปตื่นเต้นหรอกประจำ
อ๋อหลานยายพินเคยขึ้นประจำแต่ยายพินเนี่ยไม่ได้ขึ้นประจำ bye bye เดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปสถานีชุมแสงเราจะไปตามหาน้องเรนู น้องเรนูเรื่องอะไรนะเรนูมาเรื่องอะไรวะตั้ม
ออกแล้ว
ฮะ เรื่องอะไรที่ไม่ได้มีเรนูอะ กงกรรมป่ะเนาะนั่นแหละเดี๋ยวจะไปเจอตลาดเจอกันนัดหน้าที่ตลาดชุมแสงนะจ๊ะ เดี๋ยวยายพินขอ จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะคลิปอะไรนะคลิปท่องเที่ยวของยายพินนะจ๊ะมันสนุกมาก ถ้าทุกคนแบบว่า คิดจะเที่ยวนะเที่ยวรถไฟอ่ะ สนุกแน่จ้ะ
เลยไม่ได้แวะกลาง
ไม่เปลืองตังค์อ่ะใช้ทุนน้อยด้วยจ้ะ เที่ยวแบบยายพินน่ะต้องรอให้คนทั้งบ้านแทบจะให้คนทั้งบ้านโอนตังกลับค่ารถกลับเลยเที่ยวกันแบบเงินไม่หมดเรายังไม่กลับอ่ะใช่ไหม เงินยังไม่หมดเรายังไม่กลับไม่ต้องมารับเรากลับเองได้อ่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ